ก้อยหอยหวาน สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บเนาะจ้า พี่น้องป้องไปสุขุสุคน พาพี่น้องลงทะเลเด้อจ้า มาเบิ่งแหน่จ้า พี่น้องพาพี่น้องมาหา cleaner อีกเด้อจ้า มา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 เจอ cleaner แล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้องพี่ darling อารอด darling พี่พี่น้องมาเบิ่งพี่ you zoom darling นี่เบิ่งนี่อืม cleaner มื้อนี้เอาถุงมือมาเด้อจ้า นี่ you see darling for เอ่อ นี่จ้ามึงเนี่ยหลายคักหลายแน่เด้อจ้ามึงข่อยสิเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งพี่ปื๊ดมึงแน่จ้ามื้อนี้มีอุปกรณ์ อุปกรณ์นี่หนึ่งโตเนาะจ้าพี่อยู่จุดเดียวนี่บ่อึดเด้อจ้าพี่ นี่ อัน cleaner มันจะมีเป็นแรงๆเด้อจ้าพี่ พี่ อื้อใส่ถุงมือเด้อจ้าหอยหอยเม่นมันเป็นขนนะจ้าเนาะ ป้องกัน ปื๊ดพี่น้อง มึงเนี่ยจ้ะ อันมันเกาะหินดีดีจ้ะพี่น้องก็เลยต้องอัน ใส่แนวงัด ใส่ล่ะ กระเด็น พี่พี่น้องมึงเนี่ยแค่อยู่จุดเดียวได้จ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะ มึงเนี่ย ปื๊ดนี่นี่นี่พี่น้อง อีก เอ้ยพี่น้องพี่
You know back.
No break darling นี่ พี่น้องให้กินโชว์บ่น้อนี่ โอ้ยเฮีย นี่มึงแน่จุดเดียวจ้า cleaner ถ้าถ้า cleaner มันจะมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนเด้อจ้าพี่น้อง นี่มึงแน่จ้ะนี่ พี่ อู้พี่พี่น้องพี่ ป๊าด อุ้ยหลายคัก อัน พี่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  นี่อีกตัวหนึ่ง นี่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 พี่น้องเห็นบ่นอนี่จ้ะ เดี๋ยวเอามากอง กะจิ แกะโชว์พี่น้อง นี่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะอุ้ย พี่ หาง่ายง่ายเลยจ้ะพี่น้องน้ำลงเข้ากะ อุดมสมบูรณ์คักพี่ เดี๋ยวเขามากองไว้ซะก่อนเนาะจ้ะมึงเนี่ย ปื๊ด เก็บเก็บแค่จุดเดียวได้จ้ะนี่ นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เก็บอยู่จุดเดียว ป๊าดบิง
Yeah.
You see darling where
Under.
อ๋อ this here โอ้พี่ พี่น้อง เก็บว่าไหนใหญ่มองอยู่จ้ะ อืด น้ำเย็นอยู่ได้จ้ะมึงแน่นวลบักใหญ่นึง พี่ ป๊าด พี่ พี่อีกพี่เนาะ นี่จ้ะพี่มึงแน่จ้ะพี่ พี่เฮ้ย มึงแน่หอยแมงภู่พี่น้อง หอยแมงภู่ก็มีไปทั่วเด้อจ้ะหอยแมงภู่ ป๊าดป๊าด โอ๊ยมาพี่มาพี่มาพี่บิง ป๊าด โอ้พี่พี่บิง ป๊าดพี่น้องพี่โอ้ยมาหลายแท้อยู่นี่กับบ่อึดนี่นี่ โอ้ย โอ้ย darling you see you see video see can zoom darling มึงเนี่ยพี่น้องจุดนี่สี่ห้าโต นี่ ข่อยเอาไม้เคลียร์เคลียร์ซอยเด้อจ้ะเพราะว่า โอ้ยหน่อบักใหญ่นึงจ้ะพี่ มึงเนี่ยมึงเนี่ยเดี๋ยวเอากองไว้ ป๊าดพี่น้อง อันญี่ปุ่นเขาเจ้าเอิ้น uni เนาะจ้ะ uni แพงที่สุดเด้อจ้ะมึงเนี่ยหน่วยบักใหญ่นึงจ้ะ มึงเนี่ยพี่ หน่วยบักใหญ่ ป๊าดพี่น้อง กิโลตั้งหลายพันจ้ะอยู่ญี่ปุ่นเขาเจ้าขาย uni แต่ว่าของเราของเฮานี่ หากินโดยธรรมชาติเด้อจ้ะ บ่ต้องซื้อ นี่เมื่อกี้ข่อยเห็นอยู่นี่ นี่เฮาเคลียร์จังซี่ อยู่ใต้ทราย เอ้ยอยู่ใต้หิน นี่จ้ะนี่ อุ้ยหน่วยนี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง วาดนี่จ้ามึงเนี่ยโอ้ยหน่วยบักใหญ่นึงมาพี่น้องพี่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 นี่นี่จ้าโอ้พี่สองหน่วยดาลิงมันโมเมนสองเลยจ้าพี่น้องอืมนี่เดี๋ยวเคลียร์ออกมาซะก่อนโอ้ยนี่จ้านี่ปาดอีพ่ออีแม่พี่น้องหอยเม่นมีสองชนิดสีเขียวกับสีน้ำตาลเด้อจ้ะนี่หอยเม่นมีสองชนิดเดี๋ยวเฮาไปกองไว้ซะก่อนเนาะพี่หลายเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวอันนี่เฮามากองไว้นี่โอ้อุ้ยยัมมี่เดี๋ยวสิแกะโชว์พี่น้องได้อจ้ะนี่จ้าพี่อยู่ใต้พี่ปาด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 โอ้ยเห็นเสือข่อยเปียกเห็นเสือเห็นเสือเปียกพี่น้องเปียกอะบ่เป็นหยังนี่นี่ปาดพี่น้องอุ้ยน้ำเย็นคักมาบิวมาโอเคนี่สลิปไปเลยดังโอ้พี่พี่น้องพี่ไปพี่น้องมาถือหม่องมันได้จ้าจังพอหลายหลายพี่น้องพี่พี่เบิ่งได้จ้าเห็นอยู่บ่มึงมันสิงัดขึ้นให้เบิ่งเด้อปาดมาหลายแท้มึงได้จ้าพี่ปาดโอ้ยคุณน่ะหาหาหอย kiner ต้องใส่ถุงมือเด้อจ้าพี่พี่เพราะว่ามันมันเป็นหนามนี่มึงแน่จ้านี่โอ้พี่น้องพี่วาดวาดพี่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 อือมึงแน่จ้าโอ้ยพี่นี่พี่วาดพี่น้องไอเอ่อ how how open darling I show พี่น้อง open okay
You have knife?
Yes I have knife and this show ป้าดพี่พี่น้องพี่พี่เอาก็จิอันกองไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวสิกินโชว์นี่เอ้ย นี่จ้าพี่น้อง นี่ อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้สิเปิดนั่น ว้าละหลายแท้เบิ่งแน่พุ่นน้ำหมู่นั่นแม่นเบิดเด้อจ้าน้ำก้อนหินนี่ อือ อุ้ยหอยจูบก็บ่อึด เอาเอา เอา อุ้ย มาพี่น้องสิแกะให้เบิ่ง ข้อยจะแกะเบิ่งเด้อจ้ะ พี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องจ๋ามึงติ ปาด มึงเนี่ยจ้า พี่ ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเนี่ยจ้าพี่น้องพี่ อุ้ย
Okay.
บัดนี้ก็สิเปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเฮาก็สิกินสดๆเดี๋ยวถอดถุงมือ หลายเด้อจ้ะน้ำก้อนหินนี่แม่นเบิดเด้แต่ว่าข่อยพอแล้วข่อยบ่เอาหลาย เอาอัน คือแบบ ของธรรมชาตินะจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นแนม พี่น้อง นี่ พ่อใหญ่แนมพี่น้องว่าโอ้มันมีอุปกรณ์ครบเสร็จเลย ก็สิเปิดโชว์พี่น้อง โอ้ย ลมพัดพี่น้อง ลมพัด ลูกชายข่อยเบิ่งแหน่พี่ เวมิกาดาลิง มาดิ หมาบ่พอใจเลยจ้าพี่น้อง นี่ บาดนี้ เดี๋ยวข่อยสวมถุงมือข้างหนึงข่อยก็สิเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่พี่น้องนี่เฮาก็สิมาแกะ นี่จ้ะ แกะกินสดๆนี่เฮาก็จะกดลงหม่องนี้เนาะจ้ะ นี่กดลงหม่องนี้ เฮาก็จะงัดออก ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าจะเอากรรไกรตัด แต่ว่าอันนี้เฮาแกะแบบ นี่พี่น้อง นี่ ไข่ นี่จ้ะ ข้างใน เห็นบ่มันมันสิเป็นถุงดำๆนี่จ้ะพี่น้องเฮาก็อันนี้ ถ้าตัวใหญ่แฮ่งไข่ใหญ่เด้อจ้ะ นี่ ตัวตัวใหญ่แฮ่งไข่ใหญ่อันนี้ เฮาสิเอาสี ดำๆออก
You wash, okay?
ฮะ
Wash water.
นี่พี่น้องเอาสีดำๆ
Thing.
นี่นี่ไข่บ่ค่อยใหญ่ส่ำใด เนี่ยจ้ะพี่น้องเฮาก็จะเอาสีดำๆออก นี่ กินสดสดโชว์พี่น้อง กิโลตั้งหลายพันเนาะจ้ะ เฮาล้างทำความสะอาด นี่จ้านี่ นี่ อันนี้ถือว่าหน่วยปานกลางเลยจ้ะนี่นี่เดี๋ยวเฮาเฮาสิล้างตัวนี้อีก นี่ พี่น้อง นี่ นี่จ้ะเฮาก็จะเคลียร์ เขาเอิ้นถุงอีหยังนอรอเลี้ยงให้มันเติบโตนะจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ เฮาก็จะกิน ได้เวลากินเนาะจ้ะนี่นี่เฮาก็จะเอาแต่ไข่มันขึ้นมา เนี่ยจ้ะพี่น้องนี่งัดเอาไข่ขึ้นมา นี่เอาไข่ขึ้นมาเด้อจ้ะเดี๋ยวสิแกะตัวนี้ออกนำ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ นี่มึงแน่จ้ะนี่นี่เห็นบ่ไข่ แต่แรกข่อยกินบ่เป็นเด้อจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ลอง ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันคืออีหยังเนาะ นี่มึงแน่จ้ะพี่น้องนี่นี่นี่จ้ะนี่ไข่ อ่าเดี๋ยวสิแกะอีกหน่วยเนาะจ้ะแกะอีกหน่วย นี่แกะอีกหน่วย จะกินโชว์เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ เราก็จะล้าง ทำความสะอาดคือเก่า ล้าง กินสดๆเนาะจ้ะ อยากหลายส่ำใดก็หาเก็บเอากินเลยจ้ะพี่น้อง uni uni มีวาซาบิมึงแน่เนาะจ้ะมึงแน่บ่ได้ตั้งใจมาเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้เตรียม บ่ได้อันนี้ เฮามาย่างออกกำลังกายมาเฮ็ดคลิปนำจั่งซี้นะจ้ะ ก็บ่อัน นี่ ล้างแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวเราก็จั่งตักมาใส่นี่ พี่น้องจ๋า นี่ นี่ เอาอัน ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่ญี่ปุ่นเขาเจ้าจะมีแนวคีบออกสีดำๆนะจ้ะ อันนี้เฮาเก็บสดกินสดให้เบิ่งเนาะจ้ะเก็บสดกินสด เก็บสดกินสดให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ โอ้ สุดยอดเลยจ้าพี่น้องจ๋า สุดยอด บิง you want eat?
You know what?
I make for you and and I eat show พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากนำนะจ้ะเดี๋ยวเราแบ่งกัน กินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่
Enough.
อือฮะ you want more?
No, enough. You eat.
นี่
Hmm?
กินโชว์พี่น้องจ้าโอ้ยเหียไข่เหียไข่เหียโอ้พี่ <coughs> ไข่เหียพี่น้องของแพงเด้
You? Mira.
ฮะเออของแพงเด้จ้ะพี่พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิกินโชว์เด้จ้ะ
Oh, wait.
ฮะ What?
People, hmm?
โอ้บิงมึงเนี่ยโอ้มึงเนี่ยจ้ะนี่นี่นี่พี่น้องนี่
Hmm?
นี่จ้ะ
Oh, you eat?
นี่เฮาก็จะกินเลยจ้ะบัดนี้เฮาล้างทำความสะอาดแล้ว นี่ไข่เห็นบ่จ้ะนี่เฮาก็จะกิน อืมพี่น้อง หวาน หวานเด้อจ้ะนี่ โอ้ย ฟิน แต่แรกกินบ่เป็นมึงแน่จ้ะอืมพี่น้องปองจ้ะเฮ้ยหวานหวานสมพอกิโลหลายพัน เอาบ่บิง แบ่งกัน
You eat.
เอาไหม มีอยู่ half darling
Okay.
โอเค ให้พ่อใหญ่กินน้ำเนาะจ้ะอืมอืมให้พ่อใหญ่กินน้ำ
Hmm?
นี่โอ้นี่จ้ะโอ้ yummy อ่ะ darling darling อืม yummy darling อันคลิป คลิปเก็บหอยอัน kiner คลิปเก็บหอย kiner ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะหลายคักหลายแน่พี่น้องจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดกินอยู่เรือนเนาะจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บตลอดมาเนาะจ้ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยนะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย